ฉีดซิลิโคนเพิ่มขนาดบั้นท้าย เสียชีวิตจากน้ำมือหมอปลอม ความต้องการเพิ่มขนาดของบั้นท้ายในสาวๆสมัยเนี้ยเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมากมาย แต่ระวังสิ่งที่คุณอยากได้ และที่สำคัญผู้ที่จะเพิ่มขนาดให้กับคุณ หญิงวัย 34 ปีรายหนึ่งเสียชีวิตในควีนส์รัฐ New York หลังเข้ารับการฉีดซิลิโคนเพิ่มขนาดบั้นท้าย จากหมอที่ไม่มีใบอนุญาต เมื่อวันเสาร์ เคลลี่ เมฮิล และคุณแม่ของเธอ ได้ขับรถไปที่บ้านของหมอเถื่อนเพื่อฉีดซิลิโคน ในสนนราคาแค่เศษเสี้ยวของราคาท้องตลาด ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมทั้งสองถึงรู้สึกโอเค กับการฉีดบั้นท้ายในห้องใต้ดินของบ้านหลังโทรมๆเมื่อหมอนักต้มตุ๋นกำลังฉีดซิลิโคนเข้าไปในบั้นท้าย เคลลี่ก็เริ่มมีอาการหายใจลำบาก คุณแม่ของเธอเห็นเข้า ก็รีบวิ่งเข้ามาทำ CPR ให้ลูกสาว พร้อมบอกให้หมอเถื่อนโทรแจ้ง 911 แต่นักตุ๋นกลับรีบคว้ากุญแจรถของคุณแม่ แล้วก็ขับรถบึ่งหนีด้วยความเร็ว เคลลี่เสียชีวิตที่โรงพยาบาล ไม่มีใครทราบตัวตนที่แท้จริงของหมอเถื่อนรายนี้ ซิลิโคนและสารสังเคราะห์อื่น ๆ สามารถก่อให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง และแม้กระทั่งอวัยวะภายในล้มเหลว ดังนั้นหากคุณคิดจะเสริมความงามด้วยมือหมอ กรุณาตรวจความน่าเชื่อถือให้ดี อย่าเลือกทำเพราะราคาถูก เพราะหากมีอะไรผิดพลาดแล้วแล้วก็ มันไม่คุ้มกันเลยจริงๆ